สมาคมแม่บ้านทหารบก สาขากองพันทหารราบที่หนึ่ง กรมทหารราบที่ห้า มีที่ตั้งณ ค่ายเสนานรงค์ ตำบลคอหงส์ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา คณะกรรมการดำเนินงานประกอบด้วย หนึ่ง คุณกนกวรรณ วงดี ประธานสมาคมแม่บ้าน สอง คุณวรรณา แนวจำปา รองประธานสมาคมแม่บ้าน สาม คุณศรีประภา ราชแก้ว เลขานุการสมาคมแม่บ้าน พร้อมสมาชิกสมาคมแม่บ้านจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบสอง คน การดำเนินงานตามโครงการหลัก หก โครงการประกอบด้วย หนึ่ง โครงการห่วงใยบุตรที่มีความต้องการพิเศษ หน่วยไม่มีการดำเนินการ เนื่องจากไม่มีบุตรที่มีความต้องการพิเศษ สอง โครงการปันน้ำใจคู่สมรสที่ทุพพลภาพ หน่วยไม่มีการดำเนินการ เนื่องจากไม่มีคู่สมรสที่ทุพพลภาพ สาม โครงการศูนย์การเรียนรู้ หน่วยไม่มีการดำเนินการ เนื่องจากไม่มีการจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ภายในหน่วย สี่ โครงการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อม จัดตั้งศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง โดยมีคุณอุศนี รักวงศ์ เป็นหัวหน้ากลุ่มโครงการ พร้อมด้วยสมาชิกแม่บ้านจำนวน เจ็ด คน มีวัตถุประสงค์เพื่อสืบสานและต่อยอดงานอันเนื่องมาจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับกำลังพลและครอบครัว รวมถึงประชาชนรอบค่าย เป็นแหล่งอาหาร วัตถุดิบสนับสนุนให้กับโรงเลี้ยง กำลังพลและครอบครัวในการจำเป็น และเป็นแหล่งวัตถุดิบสนับสนุนการสร้างผลิตภัณฑ์ให้กับกลุ่มแม่บ้านของหน่วย จัดตั้งโครงการธนาคารขยะ โดยมีคุณวิลันดาอนุกูล เป็นหัวหน้ากลุ่ม พร้อมด้วยสมาชิกแม่บ้านจำนวน สิบ คน มีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความตระหนักรู้ให้กำลังพล ครอบครัว และประชาชนรอบค่าย ได้มีจิตสำนึกในการรักสิ่งแวดล้อม เพื่อให้กำลังพลและครอบครัว รู้จักนำสิ่งของที่ใช้แล้วกลับมาสร้างมูลค่า เพื่อเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับครัวเรือน เพื่อลดปริมาณขยะ เพื่อให้หน่วยมีความสะอาด เป็นระเบียบเรียบร้อย ห้า โครงการศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก หน่วยไม่มีการดำเนินการ เนื่องจากภายในค่ายเสนานรงค์ มีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลคอหงส์ในพื้นที่ หก โครงการพัฒนาอาชีพเสริมและผลิตภัณฑ์ มีวัตถุประสงค์เพื่อให้กำลังพลและครอบครัวมีอาชีพเสริม เพิ่มรายได้ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีคุณภาพ ตรงกับความต้องการของตลาด ตัวชี้วัดความสำเร็จ มีการจัดการภายในหน่วยที่มั่นคง ยั่งยืน ทั้งด้านการผลิตและการตลาด หน่วยจึงมีการจัดตั้งกลุ่มเพื่อพัฒนาอาชีพเสริม และผลิตภัณฑ์ สอง กลุ่ม ดังนี้ หกจุดหนึ่ง กลุ่มจับจีบผ้าระบาย โดยมีคุณวรรณา แนวจำปาเป็นหัวหน้ากลุ่ม พร้อมด้วยสมาชิกแม่บ้านจำนวน สิบ คน สำหรับการจับจีบผ้าระบายกำลังเป็นที่นิยมในปัจจุบัน เพราะเป็นวัสดุที่สามารถนำกลับมาใช้ได้ในภายหลัง สามารถเลือกสีของผ้าและรูปแบบของการตกแต่งได้ตามลักษณะของงาน เช่น งานราชพิธี งานพิธีของหน่วย งานมงคล โดยผลงานของกลุ่ม ถือเป็นองค์ประกอบด้านความสวยงาม ได้รับความไว้วางใจ ออกแสดงผลงานอย่างต่อเนื่องทั้งภายในและนอกหน่วย ทั้งนี้สามารถรับชมผลงานได้ที่ Facebook Fanpage จับจีบผ้าระบาย หกจุดสอง กลุ่มผลิตภัณฑ์ โดยมีคุณปานิสายอดจันทร์เป็นหัวหน้ากลุ่ม พร้อมด้วยสมาชิกแม่บ้านจำนวน เก้า คน ได้ผลิตน้ำยาอเนกประสงค์ที่มีคุณภาพเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม รักสุขภาพ จำหน่ายให้กับโรงประกอบเลี้ยงของหน่วย ร้านค้าสวัสดิการ กำลังพลและครอบครัว และชุมชนรอบค่ายในราคาประหยัด การปฏิบัติตามนโยบายของสมาคมแม่บ้านทหารบก หนึ่ง จัดประชุมวางแผนการปฏิบัติงานของสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขากองพันทหารราบที่หนึ่ง กรมทหารราบที่ห้า สอง ร่วมกิจกรรมบริจาคโลหิต ถวายเป็นพระราชกุศล สาม ร่วมกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ ในฐานะประชาชนจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ สี่ ช่วยเหลือกำลังพลตามโครงการ ช่วยเหลือครอบครัวทหารกองประจำการที่มีฐานะยากจน และโครงการคนไทยไม่ทิ้งกันของรัฐบาล ห้า เยี่ยมบุตรแรกเกิดของกำลังพลเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ ดูแลให้ได้รับสวัสดิการตามความเหมาะสม หก ร่วมงานทอดกฐินประจำปี สืบสานประเพณีไทยในฐานะพุทธศาสนิกชน จัดกิจกรรมทัศนศึกษา นำสมาชิกแม่บ้าน ศึกษาดูงานณคณะอุตสาหกรรมเกษตรและชีวภาพ มหาวิทยาลัยทักษิณ เพื่อนำทักษะความรู้ด้านวิชาชีพที่ได้รับมาพัฒนาต่อยอด สร้างผลิตภัณฑ์ของสมาคมแม่บ้าน ทั้งนี้ การดำเนินงานของหน่วยในห้วงที่ผ่านมา ได้ยึดถือกรอบแนวทางของสมาคมแม่บ้านทหารบก ทุกระดับชั้นมาเป็นหลัก เพื่อพัฒนาต่อยอดงานกิจการแม่บ้าน ให้เกิดประสิทธิภาพและบรรลุผลอย่างยั่งยืน โดยเน้นเรื่องการดูแลเอาใจใส่ เรื่องสวัสดิการของกำลังพลชั้นผู้น้อยและครอบครัว ซึ่งทุกครอบครัวต้องมีคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ภายใต้สโลแกน รู้รักสามัคคี แนวหลังร่วมใจ กองพันทหารราบที่หนึ่ง กรมทหารราบที่ห้า